มุกบอกพอแล้วอย่าเล่นมุกเลย มุกทำหมดแล้ว
แกแล้วให้พูดอะทำไม
ใครเล่นมุก นี่ไม่เคยเล่นมุก
ทำไมอ่ะ
นี่จริงจัง
แต่ละครอบครัว
ครอบครัวไหมเหรอ
แต่แฟนพี่เหนื่อยนะ
แฟนชื่ออะไรแฟนชื่อ
กินผลไม้
เดี๋ยว
อะไร
อะไรอะ อะไรไม่เข้าใจ
อะไรอะ
ไม่เข้าใจอ่ะ
เอะมุกเอะมุก
เขาไม่หอมอะ เขาไม่เข้าใจหรอ
ไม่ลงดูวิถีมัน ดูวิถีเนี่ยวิถีการยิงปืนเนี่ย
คือแบบเล่นมุกตลอดเวลา
อร่อยใช่
คือ
มือนี้แบบกะจะที่จะกินน้อย
ขนาดสองคนไม่ดูจ้าเข้าเลยดูดิ